สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile ของนี่เลย ตัวของ ผู้ใช้ วิชาวิญญาณแห่งทะเลความตายเกรฟซอก้าก็คือซอก้าร่างแดงหรือซอก้าร่างใหม่ของเรานั่นเองที่มาในชุด My Turn Z นะครับผมโดย deck profile จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจาก ride line ก็ ride line ของซอก้าแบบเดิมเลย ride line 012ทราบมันอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ ride line ตัวใหม่เนาะเกมซอก้าร่างใหม่กัน โดยตัวมันเนี่ยมี skill คือ Continuation Vanguard ถ้าคุณทำการประสานเวทใน turn นี้ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก 5,000 แล้วก็ Active 1ครั้งต่อ turn soul blast 1ใบ ทิ้งมือ 1 ใบ เลือก normal order ใน drop zone 1ใบครับผมนำขึ้นมือ และใน turn นั้นนะครับผม ในขณะที่คุณจะทำการเล่น normal order อยู่ คุณจะสามารถ bind normal order ที่มีชื่อแตกต่างกัน จาก drop zone 1ใบ และทำการประสานเวทได้ครับผม ข้อดีของ ตัวของซอก้าแดง จะเห็นได้ชัดว่ามีการบวกพลังให้กับแถวหน้า แล้วก็ สามารถขุดออเดอร์จาก drop zone แล้วก็ประสานเวทได้จากออเดอร์อีกใบใน drop zone แปลว่า deck มันไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์ในมือ เหมือนซอก้าฟ้าแล้วนะครับผม นี่คือข้อดีของเกรฟซอก้าเนาะแต่ว่าข้อเสียที่หายไปก็คือชุบบอร์ดไม่ได้ แล้วก็ ชุบบอร์ดไม่ได้แล้วก็ทำให้ deck มันเนี่ยวนของได้ยากขึ้นนะครับผม แต่ก็แลกมากับพลังที่มันแรงมากเลยนะ อ่ะ ต่อไปมาดูที่ trigger ของเรา ก็เป็นคีสี่ คีสี่เอ้ยคีแปด คีแปด front 3 heal 4 over 1จบ อ่ะ อย่างแรกพี่โอจะขออย่างหนึ่งเลยสำหรับ deck นี้ก็คือคีเทค ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่า เกฟซอก้าใช้ soul ในการดำเนินเกม เพราะถ้าไม่มี soul deck มันทำอะไรไม่ได้เลย คือแบบแค่มันขนาดมันไม่มี soul แค่มันจะประสานเวทมันยังทำไม่ได้เลย เพราะว่าการประสานเวทของมันอ่ะจะต้อง soul blast ก่อนเพื่อให้ครบเพื่อให้มันทำ skill ให้ได้ ไม่งั้นมันจะประสานเวทไม่ได้แปลว่า deck มันอ่ะจะต้องมี soul อ่ะอย่างน้อยหนึ่งใบเมื่อเข้า turn เรานะครับผม เพราะฉะนั้นคีเทคจำเป็นมากเพราะมันเติม soul ได้ ส่วน ตัวของ front ที่เลือกใส่ front เนี่ย เพราะว่า deck มันอ่ะ คือลองใส่ดอแล้วมันจริงๆมันมือบางอะเนาะเราใส่ดอไป ลองใส่ดอแล้วผลที่ได้คือ ใส่ไปแล้วเหมือนยื้อให้ตัวเองตายช้าลงเฉยๆคือมันได้มือก็จริงแต่มันแบบ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะก็เลยไปใส่ front เพราะว่า deck มันสามารถที่จะเพิ่ม drive ให้กับตัวเองตั้งแต่เกรด2แล้วแห่ตี3เลนแต่เกรด2ถ้าไปเราได้ front มาดัน dam ได้สูงขึ้น turn เกรด3อาจจะปิดได้เลยนะครับผมก็เลยใส่ front นะ แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมปกติ over heal ต่อไปไปที่เกรด1เนาะเกรด1ขอเริ่มที่ ตัวที่น่าจะใส่กันทุก list แล้วผมก็คือมาล่าหัว4ใบ แล้วก็ PG อีก4ใบอันนี้ก็ ปกติใช้ว่าปกติดีกว่ามาล่าหัว มันลงมาลด cost การประสานเวท1 counter blast แล้วก็เห็นการเล่นออเดอร์บวก5,000ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ยังใส่ไว้อยู่ก็คือสาวงามผู้ดึงปลอกแขนเสื้อ1ใบ ก็คือเมื่อลงสนามมันยืน 7,000 นะแล้วก็เมื่อลงสนามมันจะดึงออเดอร์จากใน bind zone ทั้งหมดลง drop zone แล้วก็ต่อใบจะบวก 5,000 คือ เกฟซอก้ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่อง ออเดอร์ที่มันน่าระบายเพราะมันใส่ออเดอร์หน้าซ้ำกันเยอะ แต่ว่าปัญหาที่ได้ก็คือเราอยากได้ออเดอร์บางใบจากที่เราเอาไปเล่นในบายเฉยๆก็เลยใส่มาเพื่อให้มันดึงลงมาเอามาเล่นใหม่ได้เพราะ deck มันขุดจาก drop ขึ้นมาได้ประมาณนี้เนาะ เกรด1ใส่เท่านี้ครับผม ต่อไปเกรด2ที่เป็น unit card เราใส่เพียงตัวเดียวก็คือเงาตามติดหรือก็คือหมาเงาของเรา4ใบ skill ก็ เรียกว่ารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายให้ผู้ไม่รู้ละกัน ก็คือเมื่อลงสนามจากมือค้นหาออเดอร์การ์ดจากกองการ์ด1ใบ ถ้า drop zone ไม่มีการ์ดที่ชื่อเหมือนการ์ดใบนั้นทิ้งลง drop zone ได้เลยแล้วก็เมื่อเล่นออเดอร์สามารถจ่าย soul blast 1เพื่อบวก 5,000 ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าออเดอร์ที่เล่นตอนนั้นนะมันมาเป็นการประสานเวทด้วยเนี่ย มันจะเลือก rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบแล้วนำขึ้นมือได้เป็นตัวที่เอาไว้วนของเล่นวน PG วนตัวตีวนใดๆทุกอย่างวน persona วนได้ทุกหมด เพราะว่ามันยก rear guard 1ตัวเนาะแล้ว deck เราสามารถชุบการ์ดจาก drop ขึ้นมาได้นะครับผมเป็นตัวที่สำคัญมากต้องใส่4เลยนะ ต่อไปเป็น unit เกรด3ก็ persona ของเรา เกรดซอก้า3ใบน่าจะเป็น ride line 1ใบเลยใส่4ไม่ได้ ก็เลยใส่ได้แค่3ใน deck นะครับผมแล้วก็มังกรคุกแดนชำระผู้เวียนว่าย4ใบ มังกรคุกตัวนี้เป็น key หลักในการเล่นของ deck นี้ หรืออีกชื่อหนึ่งเป็นตัวตีสำคัญมากด้วย อ่ะ skill ของมันก็คือ ใน drop zone นะผมเมื่อทำการเล่นออเดอร์นะครับสามารถ call การไปในช่อง rear ได้ อ๋อขอไปเล่น normal order นะครับ bis order ไม่นับนะ call ลง rear ได้ถ้า call เลือกความสามารถหนึ่งอย่างแต่ถ้าเกิดว่าการเล่นนั้นเป็นการประสานเวทจะทำทั้งหมดแทนนะครับผมซึ่งไอ้ที่มันให้เลือกเนี่ยคือบวกหมื่นหรือบวกคิ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเล่นเฉยๆเนี่ยจะลงมาบวกหมื่นจะเลือกบวกหมื่นกันเพื่อให้มันตีเข้าเนาะเพราะมันยืน 5,000 เอง แต่ถ้าเกิดว่าประสานเวทมาด้วยมันก็จะพ่วงคีมาด้วยนะครับผม ซึ่งไอ้เกมซอก้ามันเป็น deck ตีแรงเนาะไอ้ตัวนี้มันบวกคีได้อะแปลว่า มันจะมีแรงกดดันสูงกว่าซอก้าสีฟ้านั่นเอง ต่อไปเราไปดูที่ออเดอร์กัน ออเดอร์ก็จะเป็นออเดอร์ใบนี้เลยที่เรียกกันซอก้าร่างทอง3ใบ ไอซอก้าร่างทองอันเนี้ยพี่โอ๊ตชอบมากเลยคือ มันบอกว่าทิ้งออเดอร์จากมือหนึ่งใบเพื่อเล่นเนาะแล้วก็เลือก van 1บวก1 drive จนจบ turn อย่างแรกเลยคือมันเป็นเกรด2มันทำให้เราเล่นได้แต่เกรด2แล้ว van เรามี2 drive รวมถึงมัน มี cost ในการจ่ายคือทิ้ง normal order เนาะแปลว่าถ้าเรามีออเดอร์หนึ่งใบในมือเราสามารถใช้เกรฟซอก้าเพื่อหยิบมันขึ้นมาหรือหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมา แล้วเราเอาใบหนึ่งอะไปเล่นอีกใบหนึ่งเอาไปจ่าย cost ใบนี้ แล้วมันก็จะถมหลุมลงไปได้แล้วเราก็เอาจากหลุมขึ้นมาเล่นใหม่แปลว่าใบนี้เล่นแล้วเหมือนไม่เสียอะไรเลยเพราะว่าออเดอร์ใน drop zone ก็เหมือนออเดอร์ที่เอาไว้เล่นในมืออยู่ดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของความอาฆาตพยาบาททางน้ำตา3ใบ ใบนี้เอาไว้คืน cost นะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยหลักๆเลยอ่ะ คือไอ้เจ้ามังกรกระดูกใบเนี้ย มังกรคุกตัวเนี้ยมันไม่สามารถเคลียร์ออกจากบอร์ดได้หมายถึงว่าเราอ่ะไม่สามารถเคลียร์ได้ถ้าเราไม่ลงทับมันเนาะ ซึ่งมันก็จะถ้ามี2ตัวเนี่ยมันก็จะกลายเป็น cost ให้กับใบนี้ได้ เพื่อให้ใบนี้มันจ่าย cost โดยการ retire rear guard 2ใบเราก็จะ retire ใบนี้ก่อนไปเลยทีเนี้ย เนื่องจากว่าการประสานเวทอ่ะมันจะต้องทำ cost ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยประสานแปลว่าเวลาเราจ่าย cost ไปเนี้ยที่ retire rear guard 2ใบอ่ะแล้วค่อยประสานเวทอ่ะไอตัวนี้ที่เพิ่งถูก retire ไปอ่ะมันจะกระโดดขึ้นมาจากหลุมได้เหมือนเดิมแล้วมันจะเห็นประสานเวทด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะใบนี้เลยเป็นใบสำคัญมากๆสำหรับ deck เกฟซอก้าเพราะว่าผลที่ได้คือเอาเข้า soul ตัวหนึ่งได้ไงน้ำหนึ่ง ที่สำคัญจริงๆเนี่ย คือเอาเข้า soul เพราะว่า deck มันขาด soul มากๆแล้วมันทำให้เราเอาออเดอร์เข้า soul ไปแล้วเราก็เอาไอ้เงาตามติดอะ soul blast ออเดอร์ออกก็กลายเป็นออเดอร์ไปอยู่ในหลุมเหมือนเดิม สรุปคือได้บอร์ดฟรีหนึ่งตัวแล้วยกขึ้นมือได้จากเงาตามติด ได้หลุมที่เป็นออเดอร์เหมือนเดิมกลับมาเล่น ได้ทุกอย่างหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าใบนี้เป็นใบที่เก่งมากนะครับผมแล้วก็ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยใช้เล่นจริงอ่ะดีกว่าออเดอร์บวกไดเสียด้วยซ้ำแต่ว่าออเดอร์บวกไดเนี่ยมันจะได้แรงกดดันช่วง ตอนตีนะครับ แล้วก็ออเดอร์ใบใหม่นะครับผมคือไอพิษแห่งความวุ่นวายที่มาพร้อมกับเกฟซอก้า ใบนี้ถึงลูกจะเป็นซอก้าฟ้าแต่เล่นกับซอก้าแดงแล้วแรงมาก ก็คือ จ่าย cost นะครับผม counter blast หนึ่งใบเพื่อเล่นนะครับเลือกการ์ดเกรด3หรือต่ำกว่าจาก drop zone หนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลง rear นะครับผมถ้าเป็นการประสานเวทเลือก vanguard หนึ่งใบครับได้รับความสามารถ continue unit เท่าหน้าของคุณบวก power อีก 5,000 จนจบ turn คือจริงๆมันเล่นกับซอก้าฟ้าก็ได้แต่เมื่อเล่นกับซอก้าแดงแล้วอะสิ่งที่ได้ก็คือมันบอกว่า van ได้ text แถวหน้าอีก 5,000 ซอก้าแดงให้แถวหน้าอีก 5,000 รวมกันเป็นแถวหน้าบวก 10,000 ถ้าเพิ่มมาแถวหน้าบวก 20,000 แรงมากเลยนะแต่ออเดอร์เนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ยมันต่างกับซอก้าฟ้าเพราะว่า ซอก้าฟ้าพี่ก็จะใส่แบบ1ใบ2ใบ3ใบ1ใบ2ใบ1ใบ2ใบอย่างนี้ใช่ไหม แต่ซอก้าแดงเห็นไหมฮะ3ใบ3ใบ4ใบ ขณะที่มันเล่นกับออเดอร์ชื่อต่างแต่เราใส่ออเดอร์ที่หน้าซ้ำกันเยอะมากแล้วหน้าต่างกันมีแค่3ใบเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาเล่นจริงบอกเลยไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าเราสามารถวนสลับได้เรื่อยๆจากการที่เรามี skill เกมซอก้าที่เราหยิบหยิบหยิบขึ้นมานะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับออเดอร์ใส่เพียง10ใบโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับอ่ะพี่ยศก็ จะขอสับกองนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนเห็นภาพกันเลยว่า เราจะเล่นยังไงในสถานการณ์แบบไหนนะครับ เนื่องจากว่าไอ deck ซอก้าไอเกฟซอก้าเนี่ย มันจะไม่เหมือนซอก้าสีฟ้าเนาะเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะ counter blast หนึ่งเพื่อ superior call การ์ดจาก drop zone ได้เหมือนกับซอก้าฟ้า เพราะฉะนั้น deck มันอาจจะต้อง มีบางอย่างขึ้นแบบจำเป็นนิดนึงนะครับ อย่างเช่นเงาตามติดหรือก็คือไอ Shadow Clone หรือหมาเงา ที่มันควรจะมีในมือนะครับ อ่ะ เอามาจั่วห้าใบกันก่อน ก็อย่างที่ จะบอกว่าอย่างที่บอกก็ไม่ได้สิต้องบอกว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าในวันดีสมัยนี้เนี่ยมันเจอกับ deck เกรดสี่เนาะเพราะฉะนั้น deck อะไรก็ตามไม่ว่าตอนนี้นะครับ ควรเริ่มก่อนอย่างมาก นะครับผมเพราะว่าการที่ได้เริ่มก่อนจะได้ขึ้นเกรดสี่ก่อนหรือได้ persona ride ก่อนนั่นเอง ซึ่งเกมซอก้าเป็น deck persona เนาะเพราะฉะนั้น ก็ควรจะ เริ่มก่อนนะครับ อ่ะ อย่างแรกมือที่เราควรจะมีนะ ขั้นแรกเลยเราเล่น deck ซอก้าจะต้องมีออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งใบ สิ่งที่ควรมี เงาตามติด ส่วนตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้มีไว้แปลว่ามือเนี้ยพี่จะเก็บไว้สามใบ ที่เหลือเอากลับกองก่อนก็ได้ <coughs> ขออภัยครับ อ่ะ เปลี่ยนสอง โอ้ ได้เงาตามติดมาสองใบเลย จริง ๆ ถ้าจะเป็นแบบ perfect hand จริงๆเนี่ยเราควรจะมีไอ้เจ้า order บวก drive เพื่อเอาไว้มาเล่นตอนเกรดสองนะครับ แต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร อ่ะ เราเริ่มก่อนจั่วการ์ดครับ อ่ะแล้วก็จะทิ้งมังกรคุกใบนี้ไว้ก่อนหนึ่งใบเลย เพราะว่าใบเนี้ยมันเอาไว้ชุบจาก drop zone เนาะ ก็ทิ้งมันไปเลย แล้วก็ ride ครับผม skill soul blast หนึ่ง จั่วสอง ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบก็ทิ้งไปครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรก็ผ่าน turn เลย เราต้องมีแล้วฮะ heal พลัง van เขาเดินจั่วครับ โอ้ได้ออเดอร์บวกได้พอดีเลย จังหวะนี้เราก็จะทิ้งอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าไม่น่าได้ใช้เนาะ อันนี้เราจะทิ้งคีย์เลย แล้วก็ ride ครับ skill ก็จะเก็บออเดอร์ขึ้นมา ถามว่าทำไมถึงไม่ทิ้งออเดอร์ เพราะว่าเราจะเล่นออเดอร์บวกได turn นี้ เราต้องเก็บออเดอร์อีกใบหนึ่งไว้ทิ้งเล่นนะครับ อ่ะลงเงาตามติดมาก่อน skill เราก็เลือกออเดอร์ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีออเดอร์ใน drop zone นะครับ ซึ่งสิ่งตอนนี้พี่น่าจะเลือกก็คือเป็นออเดอร์ ใบนี้ครับผม เพื่อที่จะเอาลงหลุมไปเลย หรือถ้าคิดว่าใบนี้มันน่าจะ เอาไปโม่ตอน turn ต่อไป สมมติว่าเรามีหมาเงี้ยสองตัว อาจจะโม่บวกได้หรือว่าโม่ออเดอร์ใบกินเลียไปก่อนก็ได้ สมมติในกรณีนี้ก็จะโม่ออเดอร์บวกได้แล้วกัน เพราะว่า ถ้าเราเล่นออเดอร์บวกได้ไปแล้วออเดอร์บวกได้จะอยู่ในหลุมเนาะ อาจจะโม่เพื่อเอาการ์ดในกองออกไปหนึ่งนะครับ เราก็โม่ไปเลย จากนั้นพี่ก็จะทำการเล่นออเดอร์บวกได้ครับ เล่นออเดอร์ซอก้าล่างทองจ่าย cost ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ จากนั้น van ระบบหนึ่งได้ครับ แล้วก็ skill ของมังกรคุกเนาะมีการเล่นออเดอร์ก็โดดลงมา ช็อตนี้ควรจะบวกหมื่นนะเพื่อให้มันตีเข้าเนาะทีนี้ก็จะเป็นเลน10,000 10,000แล้วก็15,000แต่ตัวนี้มี2 drive ซึ่ง deck เราใส่ front ก็ van ตีก่อนเลย twin drive ไม่มี ไม่มีไม่เป็นไร จากนั้นก็ตีตีประมาณนี้ turn เกียร์สองถ้าเป็นไปได้ turn เกียร์สองเนี่ยควรจะได้ประมาณนี้ก็คือมีมังกรคุกในหลุมเอาไว้ชุบตอนเราเล่นบวก drive แล้วก็มีเงาตามติดเอาไว้เพื่อเล่นใน turn หน้าได้ สมมติว่า turn หน้าเขาตี rear หรือว่าเขาจะ อยากได้ rear เรามากเนี่ยอย่างเช่นเงาตามติดเนี่ยเราปาอากาศได้เลย สมมติเราปาอากาศไปละ แต่เราจุดหนึ่งโอ้เราจะได้ออเดอร์ใบนี้นะครับ ซึ่งเราต้องสังเกตหลุมของเราให้ดี หลุมเรามีออเดอร์3ใบ ถ้าอยากจะใช้ตัวของเงาตามติดอีกใบในมือเพื่อโม่ใบนี้ ก็ควรจะเก็บใบนี้ไว้ในมือนะครับใบนี้เราก็ทิ้งใบนี้ไปก่อน เราก็ไล่เลยครับ เกรฟซอก้า จากนั้นเราก็จะเลื่อนนี้ลงมา ลงเงาตามติดลงไป skill เราก็จะได้โม่ออเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือตัวของออเดอร์ใบใหม่ของเรา ก็คือไอพิษแห่งความวุ่นวายในนี้ใช่ไหม ใช่ถูกต้อง ปึ๊บ เราก็โม่ไปเลยจากนั้นใน turn ที่เราควรจะทำอะไรใน turn นี้เราก็ควรจะ soul blast ทิ้งมือหนึ่งจังหวะนี้เราจะทิ้งเป็นใบนี้นะเพราะว่าใบนี้จะเอาเป็น cost ของ ออเดอร์บวก drive แต่ว่าสมมติว่าเราจะ ทำ skill ของไอ้เจ้าใบนี้ที่เราจะเอามาเล่นเพื่อกินมังกรกระดูกตัวนี้ก็ได้สมมติเรา soul blast เราก็ทิ้ง ออเดอร์ไปก่อน เราก็จะเก็บใบนี้ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะประสานเวทได้ประสานเวทครับใบนี้ใส่ cost กิน rear 2ใบ counter blast 1ใบผลที่เกิดขึ้นนะผมใบนี้ไปบาย ใบนี้เข้า soul ครับ ได้จั่วหนึ่ง งั้นหนึ่ง damage แล้วก็ชุบหลุมหนึ่งใบ ชุบเป็น front trigger ก็ได้เพื่อ front trigger เนี่ยเอามาใช้หมาเก็บหรือว่า ชุบหมามาตีหรือว่าชุบตัวลายๆของเรามาตีก็ได้ สมมติว่าเราเน้นป้องกันหน่อยชุบ front ครับโอ้จำมือชุบ front แล้ววันได้เทคแถวหน้า5,000แล้วก็ skill หมา soul blast หนึ่ง ยก front ขึ้นมือหมาบวก5,000 skill มังกรคุกกระโดดบวกหมื่นบวกคริก็จะประมาณนี้ อาจจะวางลูกเต๋าให้ดูว่าพลังมันจะเป็นประมาณไหนเนาะ อย่างแรกครับผม มังกรกระดูกที่โดดมาบวกหมื่นบวกคริก่อนเลย skill ของออเดอร์ไอพิษความวุ่นวายบวกแถวหน้าให้5,000 skill ของเกฟซอก้าแถวหน้าอีก5,000ไม่เห็นการประสานเวท skill ของหมาเงาที่กดไปบวกอีก5,000ก็จะประมาณนี้อันนี้คือ turn แรก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทรัพยากรเรามากพอจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นออเดอร์บวก drive ได้เลยใน turn นี้นะครับผม เราก็ตีเลย twin drive critical เราก็ ถ้า critical เราอาจจะคี van ถ้าให้ปัดเส้นพลังหน่อยก็อาจจะพลังข้างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ดัน dam ได้ดีเอาข้างนี้ก็ได้เพื่อกดดันนะครับผม second check heal ส่วน heal ไม่ได้เพราะเราแหกต้นเกมเนาะก็พลังข้างนี้ไป แล้วก็ตีตี ประมาณนี้ turn แรกของซอก้าก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราอยากได้อะไรนะครับผมอย่างนี้ turn พี่โอ๊ต turn ต่อไปพี่โอ๊ตก็จะสบายขึ้นเนาะเพราะพี่โอ๊ตเก็บ shield 20,000มาด้วย แล้วก็เสริมแนวรับขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับ พยายามปกป้องตัวหมานี้มาให้ดี เพราะว่า มันแม้ว่าเราจะชุบได้ แต่ในกรณีที่เราอยากจะวน PG เนี่ย เราจะต้องมีมันอย่างน้อยหนึ่งตัว ซึ่งมันจะไม่เหมือนซอก้าสีฟ้าที่จะชุบได้ก่อนประสานเวทนะครับผม เพราะว่า deck นี้เนี่ยจะชุบได้แค่ออเดอร์นี้เลยคือออเดอร์ชุบบอร์ดนอกนั้นทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสมมติเขาตี van มาเราปล่อย แล้วก็ปล่อยยาวไปได้เลยฮะ สมมติเราการ์ดไปก่อนจุดเอาละ เข้าเดินเล่าเราก็ stand and draw persona ride ครับผมเก็บซอก้าตัวหนึ่ง เราได้ใบนี้มาก็ทีนี้เราต้องมานั่งคำนวณแล้วว่า เราจะทำอะไรใน turn นี้นะครับสมมติว่า ถ้าเรายังจะอยากเล่น combo เดิมๆเพราะเราไม่มีออเดอร์ไปทิ้งเราก็อาจจะต้องเก็บใบนี้นะครับเราก็เล่นประสานกับใบนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างแรก ต้องมีบอร์ดให้มันกินก่อน2ใบ ซึ่งเงื่อนไขนี้เราก็จะลงใบนี้ไปเพื่อลด cost counter blast นะครับผมแล้วก็ soul blast หนึ่ง เราก็ทิ้งมือหนึ่งอาจจะทิ้งเป็นใบที่เรา ใบนี้เพราะเราไม่อยากจะเสียการ์ดนะครับผมเราก็เก็บออเดอร์มาใบหนึ่ง ถ้าไม่อยากให้ออเดอร์ใบนี้เข้าใบเราก็เก็บใบนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นใช้งานเลยครับประสานเวท กับใบนี้เหมือนเดิม เราก็จะเล่น combo นี้ไปเรื่อยๆเนาะจ่าย counter blast ครับผมซึ่งอันนี้ลด blast เนาะก็ไม่ต้องจ่าย แล้วก็กิน rear guard สองใบเราก็กินสองใบนี้เลย จากนั้นนะผมทำผมความสามารถครับ อย่างแรกชุบหลุมใบหนึ่ง ถ้าจะเก็บการ์ดให้ ชุบตัวการ์ดขึ้นมา แต่ว่าถ้าจะตีก็ชุบตัวตี หรืออีกวิธีหนึ่งคือชุบ persona เพื่อเอาหมาเก็บ persona เป็น persona turn หน้านะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็จะทำแบบเดียวกันเลย คือชุบ persona ครับ แล้วก็นี่ลงหลุม ไม่ลงหลุมสิเพราะว่าออเดอร์มันนี้แจก skill เนาะก็เข้า soul ได้ตัวหนึ่งไอ dam นะครับผม แล้วก็เนื่องจากชุบมาด้วยก็แถวหน้าอีก5,000รวมเพอก็เป็น15,000 skill ของหมาต่อเลย เราก็ soul blast ออเดอร์ที่เราใช้ไปนะครับ เพื่อให้มันลงหลุมเนาะยกเพอขึ้นมือเราบวก5,000มังกรคุกโดดออกมาบวกอีก10,000แล้วก็บวกอีกหนึ่ง cri จากนั้น skill ของซอก้าเกซอก้าเนาะบวกอีก5,000ให้แถวหน้าโอ้ย เรื่อง base พลังเนี่ยมันก็จะประมาณนี้คือกระดูกเนี่ยมันจะตีอยู่ที่40อ้อขอไป35ซึ่งถ้ามีตัว boost อย่างเช่นตัวนี้ลงไปตีเนี่ยมันจะ boost 13,000เนาะมันจะเป็น35,000บวก13,000 48,000ซึ่งไอ้เลข48,000น่ะสามารถทำได้ตั้งแต่ turn แรกๆเลยเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยจากการที่พี่โอ๊ต ทำมาทั้งหมดก็คือเล่นออเดอร์ปกติทุกอย่างปกติอันนี้แค่มีเพอถ้าไม่มีเพอก็ลดไป10,000แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รีบเรายังไม่ได้ dam ก็เก็บไว้การ์ดก็ได้ครับแล้วก็ van ตี twin drive ไม่มี คีเราก็แจกไป สมมติว่าแจกครั้งนี้ที่เป็น2คีทั้งคู่นะครับแล้วก็ตี ประมาณนี้ มันก็จะเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่จะแปลกตากว่าในอีกกรณีหนึ่งคือเรามีมังกรคุก2ตัว ซึ่งถ้ามีมังกรคุก2ตัวเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันอาจจะไปอยู่หลัง van ได้ เพื่อจะให้มันเป็นตัว boost สองข้างแล้วก็ข้างหน้าเป็นกระดูก2ตัวส่วนตัวนี้เอาไว้ชุบเวลาแบบชุบ PG ชุบ PG ซึ่งไอ้ combo ชุบ PG อ่ะจะเล่นเหมือนเดิมเป๊ะเลย แค่ไอ้ตัวชุบอ่ะ มันจะมาจากใบนี้หมายถึงว่า PG ที่มาเนี่ยมันจะมาจากใบนี้ ประมาณนี้เนาะอ่ะสมมติว่าอาจจะไปข้ามไปเล่นจาก turn หนึ่งแล้วกัน การ์ด PG ทิ้งไปเลย สมมติเราเล่นได้ turn หนึ่ง จั่วหนึ่งจั่วได้ over ด้วยโหดวงดีสุดๆ Persona Ride จั่วหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีอีก combo หนึ่งนะ อีก combo หนึ่งก็คือเอา combo ที่ว่าบวก drive อันนี้เพิ่มมาก่อน อันนี้ขอสมมตินิดนึง สมมติติดต่างนะครับว่าเรามีออเดอร์ในมือหนึ่งใบนี่ขออภัย ขอหยิบมาใบหนึ่ง เปลี่ยนกับ critical ก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะสิ่งที่เราจะทำก็คือ soul blast หนึ่ง แล้วก็เก็บออเดอร์มาหนึ่งใบอาจจะเก็บเป็น ใบไหนก็ได้แหละเพราะว่าเราจะเอาไปจ่ายคอร์สนะครับผมแต่ว่าเราควรจะมีออเดอร์ใบนี้ในหลุมนะครับสมมติว่า รถเก็บเป็นใบนี้ก็ได้เพราะว่าเรามีออเดอร์บวกได้ในหลุมเหมือนกัน สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะลงใบนี้ทับมังกรคุกไปเลยนะครับผมแล้วก็สลับตำแหน่ง แล้วก็ประสานเวททับเป็นใบนี้กับออเดอร์บวกได้ จ่าย cost ไม่ต้อง counter blast แล้วก็ทิ้งออเดอร์จากมือหนึ่งใบ ผลที่จะได้ก็คือชุบหลุมหนึ่งใบแล้วก็ได้ van บวก drive นะครับผมชุบหลุมในที่นี้เราสามารถที่จะเลือกชุบได้ตามใจชอบถ้าอยากได้การ์ดชุบ PG แล้วเอามายกก็ได้แต่ว่า ข้อเสียของการทำแบบนี้คือเราจะไม่มี soul ไปเล่น turn หน้านะครับผมเราต้องคำนวณดีๆนะ อันนี้สมมติว่า ไม่ต้องสมมติแหละอย่างเนี้ยอย่างที่เห็นเลยคือ ถ้าพี่โอ๊ตเลือกที่จะชุบ PG แล้วใช้หมายก PG ขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน turn ถัดไปก็คือพี่โอ๊ตถึงจะมีการ์ดก็จริงแต่ว่าจะไม่มี cost ไปเล่นกับ skill van ของ turn หน้าเพราะฉะนั้นทำอะไรคิดดีๆนะสำหรับเราก็ อ่ะในกรณีนี้เราจะสมมติว่าเราจะฆ่าคนแล้วเนี่ย ชุบตัวนี้มาเลย ชุบมาแล้วก็ van บวกได้หนึ่ง van บวกได้จึ๊บ อ่ะแล้วก็แถวหน้าได้5,000 skill ของมังกรคุกก็จะกระโดดออกมา แล้วก็ได้เหมือนได้คลิก skill ของใบนี้บวกอีก5,000 skill เกฟซอก้า5,000ในแถวหน้า อ่ะ skill คนนี้ลงมา ดึง3ใบเลยบวกอีก15,000อันนี้มันก็จะเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะแรงมาก เพราะว่า ถึงแม้ว่า van เราจะ33,000มันอาจจะไม่แรงเท่า rear แต่โดยรวมแล้ว van มันมี3 drive เนาะมันก็เทียบเท่ากับประมาณถ้าจะออก3 drive เนี่ยก็คือ63,000แต่ว่าถ้าเราได้คีย์ออกในจังหวะนี้เนี่ยข้างนี้จะ2คีย์ข้างนี้ก็2คีย์ถ้าฝ่ายมี4 dam การ์ดยากมากๆเลย อ่ะเรามาดูกันตี เช็ค ไม่มี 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 ไม่เป็นไรโอ้เป็นออเดอร์เกียร์สามเกียร์สามการไม่ได้แน่นอน เนี่ยก็ อันนี้จะเป็นข้อเสียข้อเสียหนึ่งเนาะของ deck ที่มันเป็น deck ออเดอร์ก็คือ deck มันจะมีออเดอร์ ค่อนมากกว่า deck ทั่วไป แล้วก็มีเกียร์สามที่มันเป็นตัวเล่นหลักด้วย การ์ดการ์ดอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันวนของการ์ดได้ ก็เป็นข้อได้ข้อเสียของ deck นี้ไป แต่เรื่องแรงตีถ้าเห็นได้ชัดเลยคือแรงกว่าออเดอร์เอาเข้าไปแรงกว่าซอก้าฟ้าแน่ๆ เพราะว่าด้วย van ที่บวกพลังให้อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยพลังออเดอร์ที่บวกให้อีกไหนจะ persona อีกไหนจะ rear ที่บวกพลังด้วยตัวเองได้อีกนะครับอย่างเช่นข้างนี้เนี่ยก็คือ13,000 28,000 48,000 2 cri ข้างนี้17,000ก็จริงแต่บวกอีก35,000เป็น52,000ก็ถามว่าแรงไหมแรงมาก ซึ่งไอ้52,000ตรงเนี้ยมันมีเคล็ดลับอีกนิดนึง อันนี้จะเป็น trick นิดหน่อยเนาะคือในกรณีที่ไอ้ตัวเลข7เนี่ยต่อเลข10,000เนี่ย เวลาเราเอาคีเข้า soul ไป boost เนี่ยบัตรเส้นเนี่ยบัตรข้างเนี้ย2,000อ่ะมันจะข้ามเส้นพอดี อดีตก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเล่นก็คือ ชุบมาอย่างนี้ต่อหลัง van หมายถึงว่าชุบจากออเดอร์แล้วเอาเข้า soul ไปปัดข้างนี้ van ก็จะมี soul เล่น turn หน้า แล้วก็ สามารถใช้หมายกได้ด้วย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอยากยก PG นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ deck เกฟซอก้าอันนี้อาจจะเป็นวิธีเล่นที่ แปลกตากว่าเดิมจากซอก้าสีฟ้าที่เคยเล่นกัน เพราะว่า deck มันตีแรงมากแต่มันไม่ค่อยมีการถ้าสังเกตจากมือพี่โอ๊ต คือมันเล่นไปเรื่อยๆมันจะหมดตัวมันเอง แต่ว่า ด้วย damage ที่มันทำได้เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เราเสียแรงการ์ดไปนะครับผม อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะก็คือ deck มันอะถ้ามีมังกรคุก2ตัวหมายถึงว่าในหลุมมามี2ตัวขึ้นไปอะ มันจะสบายกว่าที่พี่ยศแนะนำในตอนนี้มากเลยนะครับผมก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดlike กดshare กดsubscribe ให้กับพวกเราAYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย